รันแรกเหมือนกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับ อาร์มล้อซิ่งสี่คิ้วครับโอเคช่างศักดิ์ครับ ของดีโคราช หนึ่งสามห้าสองครับ ว่าวไว้ครับ ขับโดยแบงค์บ้านนาครับ หนึ่งจุดสามสี่หนึ่งครับ หนึ่งจุดสามสี่หกครับ โอ้โหไปว่าวเกียร์สี่ครับ ไม่เป็นไรครับ รันแรกครับสิบจุดหนึ่งห้าศูนย์ครับ หนึ่งเจ็ดเจ็ด